สวัสดีธรรมิก สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็มี หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด มาพาเพื่อนๆชมไปพร้อมๆกัน แท้เก๊จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งไปเพื่อเป็นวิทยาทาน เดิมๆพระองค์นี้อาจารย์ก็ได้มาก็จะมีคราบ คราบไขคราบขาวติด อาจารย์เห็นว่ามันเก่าก็เลย เอามาพาเพื่อนๆส่อง อาจารย์ใช้ซันไลต์แล้วก็ใช้แปรงสีฟันถูออก เพราะว่าบ่เห็นรูปหน้ารูปตาเพิ่น ก็เลยถูออกจักหน่อย ส่องง่ายๆ อืม นี่ถูออกบ่หมด ถูออกแล้วจะเห็น อ่า เป็นมวลสารหลายสี บ่รู้ว่าส่องกล้องเป็นจั่งใด ส่องกล้องลองดู อาจจะมืด ส่องกล้องอาจจะมืด เดี๋ยวจะพาส่องอีกแบบหนึ่ง จูบเหล็กจูบลองก่อน จูบเหล็กจูบติด เก้ก็จูบติดดอกหวา แต่ว่าก็ว่ามันติด จูบ คงดองรถ นี่คือจูบเล็กจูบติดไหม หอยตอนนะ มีแสดงว่ามีแหล่ ใส่แหล่ จาดล่างออกเพราะว่าบ่เห็นหน้าเพิ่น บ่รู้ว่า แท้เก๊แบบใดดอก สำหรับเพื่อนๆผู้ที่ชอบ สะสมผู้รู้จักก็คอมเมนต์มาแหน่ ได้มามื้อนี้ก็เลยล้าง ล้างแล้วก็เลย ตากแดด แล้วก็เลย เอามาลงคลิปให้ทำมีเราชม แป้งถูออกจนเห็น มวลสาร อันนี้ถูบ่ออกนะ สำหรับเทปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามเทปต่อไปคือเก่านะ